เราจะพูดถึงกล้อง 360 องศานะ ที่ดีที่สุดหาได้ตอนนี้ นะเป็นของ PIXZEL วันนี้ present รุ่น 2P เราสังเกตว่าความชัดของตัวรถเนี่ย ค่อนข้างชัดมากเป็นแบบ HD แล้วก็กล้องตอนนี้มันจะเป็นภาพของกล้องหน้าพร้อมกับ Bird View ก็คือ 360 องศา ซึ่งเปิดไฟเลี้ยวขวา อันนี้จะเป็นกล้องขวาพร้อมกับตัวรถ Bird View ซึ่งเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้จะเป็นกล้องซ้ายพร้อมกับ Bird View สังเกตว่าจะมีสีส้มๆที่เป็นตัว L อยู่ด้านบนมุมซ้ายของรถหรือขวาของรถซึ่งเปิดขวา อันนี้คือสัดส่วนของรถจริงเราที่ผ่านการ calibrate แล้ว แม่นยำเชื่อถือได้ นะ โอเค ช่วยลองหักล้อ เปิดไฟเลี้ยวแล้วหักล้อ สังเกตว่าเห็นรถล้อรถอะไรอย่างชัดเจน รถคันไหนใส่แม็กสวยๆหรืออะไรเงี้ยต้องการความปลอดภัยอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวให้เขามั่นใจได้เยอะว่าแม็กเราจะไม่ครูดฟุตบาทแน่ๆ เปิดซ้ายดูเพื่อ หักล้อดู โอเค ทีนี้เดินหน้าไปนิดนึง เดินหน้าตรง ทีนี้จะลองเคลื่อนตัวรถให้เห็นสัดส่วนเวลาบรรยากาศการเคลื่อนตัว สังเกตเส้นเหลืองๆซ้ายขวาใกล้ๆรถ มันค่อนข้างจะเหมือนจริงมาก แล้วก็สัดส่วนจริงข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้แหละ สังเกตว่าเส้นต่อการเชื่อมต่อกล้องต่อได้เนียนมากแทบจะไม่มีรอยต่อเลย หยุดช่วยลองถอยหลังดู ในการเข้าเกียร์ถอยเนี่ยจะสังเกตว่าเห็นกล้องหลังพร้อมเส้น guideline ซึ่งเป็นระยะรถจริง แต่จริงๆเส้น guideline คงไม่มีผลถ้าเพราะ bird view น่าจะบอกได้ดีกว่า เราจะจอดรถได้ตรงและแม่นยำมาก โอเค นี้เดินหน้าเลยเดี๋ยวเริ่มวิ่งจริง แล้วดูบรรยากาศ ไปเลย โอเคค่อยๆไปไม่ต้องเร็ว เลี้ยวขวา ชัดเจน เปิดไฟเลี้ยวเพื่อให้เห็นบรรยากาศ โอเค ตรงไป เข้าซ้าย นี่ที่นี่มันเปิดอย่างนี้คือเพราะเปิดไฟเลี้ยวนะจริงๆมันอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ พอละซื้อไม่ต้องเปิดวิ่งตรงเลยวิ่งรอบเลย เดี๋ยวพอถึงเนินปุ๊บแล้วหยุดนิดหนึ่งสังเกตลูกศร ตามพื้นรถหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะเหมือนจริงมาก ตรงไป อย่าไปชิดขอบไปฝั่งนู้นมากวิ่งกลางๆ เส้นต่อถนนทุกอย่างเหมือนจริงหมด 100% ตรงไป ทีนี้ เราจะเจอตัวหนอนข้างหน้าสังเกตตัวหนอนนะ ตัวหนอนช่วยใกล้ๆชะลออย่าเพิ่งขึ้น จอดหน้าตัวหนอนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายภาพที่ได้จากด้านซ้ายตัวหนอนเนี่ยดูสังเกตเส้นสีส้มกับตัวจริงใกล้เคียงกันมาก
สังเกตว่า
ไป ผ่านเลย ตรงไป พอ นี้ตรงไปเราไปที่ ทำเหมือนจะชนกลวยอ่ะ ตรงหน้าตรงไปข้างหน้าให้ชนกลวยจะได้รู้ว่ารถเราใกล้กลวยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวค่อยถอยหลังออก กลวยสีส้มน่าจะเห็นได้ชัด แซงหน้าตรงๆก็ไปหากลวยสีส้ม โอเคสังเกตกลวยสีส้มเนี่ยพยายามจะขับให้ชิดให้ดูว่าเห็นมุมยังไงตรงเข้าไปใกล้ๆอีกใกล้กว่านี้อีกอีกอีกพอ ปลอดภัยไม่ชนแน่นอนถอยหลัง เปิดไฟเลี้ยวขวาให้ดูหน่อย เดินหน้าก่อน จะเห็นว่าล้อเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้หักซ้ายไป เลี้ยงไปเรื่อยๆจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยล้อเราใกล้ขนาดไหนโอเค ไป โอเค ทีนี้ไปเข้าซองเดินหน้าเข้าไปก่อนแล้วก็ถอยหลังเข้า ถอยหลังออกแล้วเอาถอยหลังเข้าให้เห็นเส้นเหลืองชัดเจนไปใกล้ๆท่อหน่อย เนี่ย ท่อที่มันมีฝาท่อนั่นน่ะ ไอ้นี้ให้สังเกตเส้นเหลืองนะว่าเราต่อได้เนียนแค่ไหนในมุมต่อของกล้องตัวนี้เนี่ยคือความเจ๋งของมัน
ตัวนี้จะช่วยได้ในส่วน
ต่อได้ส่วนเนี้ย คือทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า เราจอดรถตรงไหม ตรงเข้าไป เรียบร้อยแม่นยำถอยหลังออกเอาหลังเข้ามั่งทีนี้จะนี่เป็นการให้ดูมุมต่อด้านหน้านะให้สังเกตเส้นเหลืองช่วยถอยหลังเร็วหน่อย ค่อยๆ ทีนี้จะเอาหลัง เข้า หลังเข้าก็ให้สังเกตเส้นเหลืองเหมือนกันว่าการต่อของเราเป็นยังไง ไปเข้าข้างมาด้าข้างหลังนู้นเลยก็ได้ ถอยหลังเข้า สังเกตเส้นต่อเส้นเหลืองเนี่ยสังเกตว่าเนียนมาก แทบไม่มีรอยต่อเลย โอเค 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 เรียบร้อยอันนี้360องศา เดินหน้าเข้าไปที่ฝาท่ออีกทีดูจะให้ถ่ายบรรยากาศข้างนอกด้วย เอาเดินหน้าเข้าไปเลยที่ฝาท่อ โอเค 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 ท่อโอ เค ให้สังเกตรูป bird view ตรงนั้นและให้สังเกตท่อตัวนี้กับเส้นเหลือง สังเกตว่าเนี่ยตอนนี้เราจอดอย่างเงี้ย คือรอบรถ